สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้เฮา ไปขอนแก่นครับ ไปขอนแก่น พากันไปธุระครับ ไปเฮ็ดหยัง เฮาสิไปผ่านไสแหน่นะครับ จากอำเภอนาเยีย ไปอำเภอหนองเรือ ขอนแก่นนะครับ จากอุบลไปขอนแก่นผ่านอิหยังแหน่ สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่ามีอิหยังแหน่ที่เฮาผ่าน พ่อใหญ่มานะครับ พ่อใหญ่มาอยู่มื้อนี้ แต่ว่าเมาพุ้น ว่าเว้าบ่รู้เรื่องแล้ว มื้อวานเฮ็ดงานได้มื้อหนึ่ง มื้อนี้บ่เอาหยังเลย บ่ขอเงินอย่างเดียว เอาเฮ็ดมื้อเว้นมื้ออยู่นี่ละ พุ้นละ กลับคืนมาพุ้นละครับ วันจันทร์พุ้นละครับ จึงสิได้เฮ็ด ส่งคือ ไป เฮา มันสิสวยทางครับ ไป ผ่านมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ผู้ชุบตาซาบูวันนี้เราจะไม่ได้กิน เพราะ
หมูกระทะของพ่อแล้วมั้ง
อันนี้ ม.อุบล ม.อุบล อันนั้นซุปตาชาบู เราก็จะไปขอนแก่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะผ่านจังหวัดไหน รอติดตามจ้ะ บ๊ายบาย
จอดเติมน้ำมัน จอดเติมน้ำมันรถ เฮาได้เนี่ย เป็ดน้อย ไปฝากผู้เฒ่า เป็ดน้อย กับปลา ปลาค่อมาใส่เป็ดเลย เป็ดน้อย แม่มันอยู่นี่ นะ เอาเป็ดไปนำนะครับ เฮ้ย ไป โอ้ เขาแก่ทรายไปก่อน ทราย ทราย รถมันทราย มีแต่ทราย เขาแก่ทรายไปขาย นั่นรถทราย เขาดูดทรายจากน้ำมูลไปขาย สถานการณ์น้ำมูลเป็นยังไงบ้าง เป็นตาท่วมไหมบ้านเรา
ไม่ท่วมหรอก ลงแล้ว
ฮะ
ลงแล้ว
ห่วย เมื่อวานเมื่อก่อนนี่คืออยู่ข้อสะพาน
ดูบ้านเรามันลงแล้ว
ปกขาว เนี่ยครับ ผ่านน้ำมูลครับ แม่น้ำมูล
ไปทางนู้นก็จะเป็นหาดคูเดื่อ หาดคูเดื่อ หาดคูเดื่ออุบล
ทางเทิง ทางซ้ายมือนี่เป็นหาดคูเดื่อครับ
หาดคูเดื่อทางพู้น พู้นเป็นแพ เป็นแพ
ลงไปทางพี้ไปหาพิบูลมังสาหารแม่นบ่
ใช่
ก็สิไหลลงไปพิบูลครับ ไปวัดปากโดมไปพุ่นครับ ข้ามน้ำมูลมาแล้วครับ ก็จะเป็น ทางเข้าหาดภูเดื่อครับ กำลังเฮ็ด อันนี้ก็เฮ็ดหนทางครับ
ข้างหน้าเป็นหยังพ่อ
เซ็นทรัลครับ เซ็นทรัลอุบลราชธานี ข้างทางนั้นมันกำลังเฮ็ดหนทางครับ
รถเลยหลายหลาย
ข้างขวามือนะครับ เป็นเซ็นทรัลนะครับ ข้างซ้ายมือครับ เป็นมหาวิทยาลัยอิหยังบ่รู้คือกัน แต่ว่ามีเครื่องบินครับอยู่ข้างหน้า
บ่ได้มาหลาย
ผ่านมาหลาย นี่ ชื่อมหาลัย University อิหยัง
อุบลราชธานี University
ทางนี้เป็น
มหาลัยศาสตร์
ทางนี้เป็นเซ็นทรัลครับ ก่อนเราไปหาทางที่ออกจากอุบลนะครับ ไปเส้น เอาอยู่ไปเส้นยโสนะครับ ยโส ร้อยเอ็ด สารคามนะครับ
แก่น
ทางมันจะเป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์แล้วข้างเทิงเป็นวงเวียนนะครับ หม่องนี้แต่กี้เป็นสี่แยกไงครับ
สี่แยกดงอู่ผึ้ง
แต่ว่าที่นี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์ เฮาบ่ได้ลงอุโมงค์ครับ เฮาเลี้ยวซ้ายครับ แล้วเฮาก็บ่ได้ขึ้นวงเวียนครับ เฮาเลี้ยวซ้ายออกครับ ซ้ายผ่านตลอดครับ เพื่อจะไปยโสนะครับ ทางอุโมงค์กับอันวงเวียนนี่มีสองหม่องครับ สิมีหม่องนี้แล้วก็อีกข้างหน้าอีกครับ ทางไปอำนาจครับ
อำนาจสกล
ทางไหนไปทางอำนาจนะครับ ทางนี้อยู่ออกยโสนะครับ
เดินทางกันเลย
ส่งนี่เป็นส่งซาลาเปาครับ ซาลาเปากับมะพร้าวครับ มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าว
วุ้นมะพร้าว บ้านอิหยัง เลยอุบลมาประมาณ 20 โลแล้วครับ 10-20 โลแล้ว เดี๋ยวจะขายซาลาเปา
มะพร้าวเผา
มะพร้าวเผา วุ้นมะพร้าวนะครับ กดย่อโลโก้ เป็นสายเลยครับ ที่อยู่หน้าศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้ อยู่ตรงข้ามนะครับ ฝั่งพุ้นก็มีครับ แต่ว่าบ่หลายคือฝั่งนี้
อันนี้จะเข้ากับอำเภอเขื่องในค่ะ เข้าอำเภอเขื่องในสิมีพระใหญ่อยู่นะจ๊ะ อำเภอเขื่องใน เขื่องใน
ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ มาแล้ว
เขื่องใน อำเภอเขื่องใน โอ้ ทางอำเภอเขื่องใน
ไก่ย่างครับ เขื่อนแก้วครับ เขตอำเภอยโสธร โอ้ เขตจังหวัดยโสธรแล้ว
อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร
ปิ้งไก่เพิ่นเป็นแซ่บเด้อครับ เพิ่นเอาหยังก่อน กระเทียม
ค่ะ
อยู่ทางหน้า
เป็นตลาดต้นยางนี่แหละ นี่แหละ
เฮาอยู่เขายโสครับ ยโสธรนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นทางเข้าพระธาตุกองข้าวน้อยนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ฝั่งทางพี้
นี่ป้ายมันมี
อันนี้นี่ป้าย เฮาต้องกลับรถมานะครับ นี่ครับ ธานีนะ นี่ นี่ พระธาตุกองข้าวน้อยนะครับ
แล้วเราลงนี่
กลับรถนี่ครับ บักทองฆ่าแม่ครับ ที่เพิ่นร้องเพลง พากันร้องเพลง แล้วก็ไปอีกจักหน่อยก็สิเป็นตลาดนะครับ 60 พะนะ เขาบ่ได้ เข้าไปในตัวยโสนะครับเขาใส่ทางเลี่ยงเมือง เดี๋ยวเลี่ยงเมือง เลี้ยวขวานะครับระหว่าง
เดี๋ยวสาย
แมคโครกับ ไทยวัสดุนะครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไทยวัสดุนี่เพิ่นหัวแต่เฮ็ดนะครับ หัวแต่เฮ็ดใหม่ ไทยวัสดุที่ ลงทุนหลายที่สุด คือว่าเฮ็ดฐานหนีน้ำท่วม หม่องที่เพิ่นตั้ง บริษัทนะครับ น้ำมันจะท่วมนะครับท่วมออกมาทั้งมันจะมีทางเข้าสองทาง กับทางนี้น้ำมันจะท่วมนะครับ
ฟังพี่น้ำท่วม
เปิด ที่นั่งเมีย และที่นั่งลูกไม่มี
อยากไปนั่งไหมล่ะจะติดให้
ข้างหลังบอกว่าที่นั่งเมีย
เออ
ก็นั่ง ก็ติดสติ๊กเกอร์ นี่ หัวไป ขับขี่ปลอดภัย
อำเภอสุวรรณภูมิ
ใส่เสายกพื้นครับพูด บ่ได้ถมดินเดิม เพราะว่าน้ำมันท่วมครับ ถมดินบ่ได้ น้ำซ้อออกเบิด ต้องตอกเสาเข็มออก ป้าย
พญาอะไรนะ
นะ
พญา คางคก
พญาอีหยัง
พญาแถน อยู่ไสบ่เห็น
พูดเหรอ เนี่ยไปต้อง
บังแล้ว บังนี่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 
นี่ครับ โอ้ย
นี่ดิ
ตัวใหญ่มากเลย ลูกปั้นตัวใหญ่มากเลย
นี่ครับที่เป็น เดินพญาแถนทั้งหมดครับทั้งซ้ายมือครับแต่บ่ได้เขาทั้งนี้ครับเขาอยู่ครับทั้งนี้มันเป็น ทางรอบๆนะรอบๆ
รอบเมื่อ
เข้าลงไปอีกทางหนึ่ง
เอาไหม
เราจะเลี้ยวขวานะครับ สี่แยกโลตัสนะครับยโสเครื่องเดือนนะครับ เพื่อจะไปร้อยเอ็ดนะครับ ออกไปหาร้อยเอ็ดนะครับ อีก70 กิโลครับ ถึงร้อยเอ็ด
บ๊ายบาย เป็นยังพอ
แยกกาฬสินธุ์ครับ อันนี้เฮาอยู่เขาฮอดร้อยเอ็ดแล้วครับ ทางซ้ายมือสิไป เลี่ยงเมี่ยง ร้อยเอ็ดนะครับ ทาง ขวามือสิไป กาฬสินธุ์ครับไปย่างตลาดไปพู้นไปทาง เอียงก่อนกำมะลาไสย
เออ
ไปทางนั้นก็ได้ครับขอนแก่น
แต่เขาคือไอ้ทางนี้เนาะ
ทางนั้นจะผ่านน้ำซี่ครับน้ำซี่อยู่ เอียงเกาะ ก่อนกำมะลาไสยไปเอียงอำเภอเอียง ลืมจำบ่ได้ มองกันพุ่นตั้งบ้านบ่ยังไหมไทย
เออ
เออ ทางนี้เขาไปเลี่ยงเมี่ยงร้อยเอ็ดครับ เขาบ่เขาในร้อยเอ็ดนะครับ
เขาก็จะไป
เขาจะไปผ่านอันนี้แยกทวัดบุรีแล้วก็ แยกอาสามารถแล้วก็ไปแยกอิหยังอีกวะ จักอีกแยกหนึงเหรอครับจักอีได้หักไปหาสารคาม ไปไป
เห็นมองคนขายปลา
ปลาปลาปลา มองปลา
เจ้าคนอะไรเผาขยะ
นี่ครับโกสุมครับ โกสุมสารคามเข้าไกลร้อยเอ็ดแม่นเลย เขาลืมทาย เออ เขาโกสุมเราอยู่เขาไป อิหยังวะ มันแพงเออแพง สาวน้อยเพชรบนเพง เพชรลำเพลินเออนะ บัวริมบึง สามคณะร่วมกัน เมื่อวานเดียว น้ำท่วม โอ้น้ำท่วมโอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม
เออเห็น เสื้อขาวเลย วันศุกร์สิได้ซื้อเองนะเบิ่งสุกอะ เสื้ออัน ค่ะ
เขาออกจากโกสุมครับผ่านบ้านแพงมากครับเขา ฮอดแยกท่าพระครับมีสะพานใหญ่ มันสิมีสะพานข้ามนะครับ ทางรถไฟ นี่เป็นสะพานข้ามครับทางรถไฟเด้อ
ข้างล่างมันทางรถไฟ
ข้างล่างเป็นทางรถไฟ ถ่ายไปทางพุ่นจะเห็นทางรถไฟ
บ่เห็น บ่เห็นนะ
เอาอยู่เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าท่าพระนะครับ เพื่อจะเข้าไปในขอนแก่นบ่ได้เข้าขอนแก่นนะครับ เอาสิใช้ทางเลี่ยงเมืองคือกันออกไปทาง เมืองเลยนะเลี่ยงเมืองออกไปเมืองเลยนะ บ้านเฮาอยู่ออกไปทางเมืองเลยนะครับ อยู่ท่าพระนะครับ ของขอนแก่นนะครับจะมีโรงงานเบียร์สิงห์นะครับโรงงานบุญรอด นะครับ แล้วก็ จะมี โรงงาน เป๊ปซี่โอ้ยแม่นบ่แฟนต้านะครับสไปร์ แล้วก็โค้กนะครับนี่ครับเบิ่ง นี่แต่ว่าโรงงานเบียร์สิงห์ ไกลมาแล้ว
นี่ทาง
ถังน้ำเด้อบ่แม่นถังโค้กเด้อ ครับมันก็ตรงไปครับเข้าไปบขส.ใหม่ครับขส.ใหม่ขอนแก่นนะครับบขส.3นะครับ เขาเจ้าเอิ้นกันนะ เป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ เอาเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเลี้ยวซ้ายฝั่งสะพาน แต่เลี้ยวซ้ายนี่เข้าบขส.3นะครับบขส.ใหม่นะครับ ทางพุ่นก็จะมีคือกันครับ เฮาไปสอด มีฮอดไดโนเสาร์ด้วยครับขอนแก่น หญ้าท่วมไดโนเสาร์ ซ้ายมือนะครับบขส.3ครับ ใหญ่ครับ ย้ายออกมาแล้วนะครับบ่ได้มาขี่แต่อยู่นี่ล่ะผู้ใดเขาก็จมครับ <laughs> ว่าหารถเขาในเมืองยาก เอาไปใส่ทางเลี่ยงเมืองนะครับเลี่ยงเมืองไปทางเมืองเลยนะครับ อำเภอหนองเรือนี่ไปอยู่ทางเมืองเลยนะครับไปทางเมืองเลย
ทางเขาบ้าน
ทางเขาบ้าน
ทางบ้าน
ฝนกำลังมาครับฝนมืดตึ๊บเลย โอ้ย บ่แล้งครับบ่แล้งครับขอนแก่นปีนี้ มาซุปีนี่บ่มีน้ำครับ
จำได้แล้วหมูตอนเธอบ่ไปเอา
ฝนกำลังเหลือตึ๊บเลย น้ำบกแล้ว ตะกี้น้ำมา มองน้ำฝนตก
ไกลแล้วโรงเรียนอะไรเมื่อกี้ อันนี้ลูกชายเคยเรียนอยู่นะจ้า เรียนได้
โรงเรียนเมื่อกี้
เรียนอาทิตย์ปุ๊บ
ตอนนั้นโรงเรียนผม
เรียนรวมหมู่อยู่บ้านหนึ่งอยู่
ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านเฮาแล้วฝนฝนเสือแดงๆอึบอึบ
ถือโทรศัพท์เลย
จะเห็นอยู่ฝาดำๆขอโทรศัพท์เนี่ย
ไปแล้วไปเลยไปแล้ว
บ่ไป
ไปแล้ว
ถึงบ้านเราแล้ว
บ่แรงบ่แรงครับขอนแก่น คนฟ้องลงแล้วพอดี โอ้ ฮอดบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพครับ เฮ็ดได้บ่น้องานนี้ ไปมาเฮ็ดหัวจนบ่หัวอยู่เขา ประตูมันตกครับ มางวดก่อนประตูมันหัก คนเอาเชือกมัดไว้เอาลวดมัดไว้ แล้วก็มาขนของอยู่ในไปร้าน ขนของในบ้านอยู่ขนมาจากกรุงเทพฯ บ่แรงบ่แรง